น้ำตาลนะคะใส่ไป2 ช้อน 2 ช้อน นี่ใช่ไหม แล้วก็จะใส่น้ำปลา ไม่เคยทำเอง มีบีอันนี้เอาอันนี้ช้อนคนได้ไหม โอ้โหทำไมมันทำเองมันโคกเลย แบบนี้ได้ไหม
เอาใส่อีกนิดนึงเอาใส่อีกนิดนึงน้ำปลา
น้ำปลาเหรอ เดี๋ยวถ้าอะไรทำไม่ได้ก็ได้ป๊าป๊าช่วย
ไอ้คนนี้มันจะเปียกหน่อย
มันไม่เปียกเลยอ่ะ
เพราะน้ำปลามันน้อย
ไม่เป็นไรหรอกพี่กินได้
ได้อ่ะ
กินได้เอาช้อนวางนี่
อ่ะ
มา
อ่ะลองชิมดูดิ
เราจะมากินมะม่วงมันนะคะ one two three มะม่วงมันนะคะ ดูนี่นะ
อืม
ไม่เปรี้ยวดูนี่นะไม่เปรี้ยว
อืม แซ่บ
ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเลยนี่ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวจริงๆนะ ไม่เปรี้ยวใช่ไหม ไม่เปรี้ยว ใช้นิดเดียวนะ เค็ม
เค็ม